สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง Sport Day นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความคิดเห็นของชาวออสเตรเลีย เมื่อทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติออสเตรเลียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อเก้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม โดยในเกมนี้สาวไทยของเราก็ทำผลงานได้ดี เกมรับเกมรุกดีขึ้นจากเกมก่อนมาก แต่ก็ยังมีให้เห็นถึงข้อผิดพลาด โดยเฉพาะในเซตที่สอง ที่ทีมไทยแผ่วลง เสียเองกันเยอะ รับบอลแรกไม่ได้ ทำให้ออสเตรเลียตีตื้นมา และทำคะแนนแซงทีมไทยจนเกือบจะปิดเซตได้ แต่ทีมไทยยังเก๋ากว่า สามารถไล่ตีเสมอจนถึงคะแนนดิวส์ และเป็นทีมไทยเองที่เอาชนะในเซตที่สองไปแบบสูสีอย่างสุดมัน ซึ่งชาวออสเตรเลียจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรนั้น เราไปรับฟังกันเลยค่ะ มาฟังกันที่ความคิดเห็นแรกของชาวออสเตรเลียกันเลยนะคะ อันดับ World Ranking เราห่างกันเกินไป แม้ว่าทีมไทยจะตัวเล็ก แต่พวกเขาก็มีอันดับโลกที่เหนือกว่าพวกเรามากๆ และที่สำคัญเราอ่อนแอมากเกินไป เราได้เปรียบทุกอย่างโดยเฉพาะส่วนสูง แต่ก็ไม่สามารถสู้ทีมตัวเล็กอย่างทีมไทยได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ จบกันแล้วทีมชาติออสเตรเลีย ไม่ต้องหวังว่าจะติดหนึ่งในสาม ใครกันที่บอกว่าออสเตรเลียจะสามารถต่อสู้กับทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าในเซตที่สองจะพยายามแก้ไขความผิดพลาด แต่ก็ยังแพ้อยู่ดี ความคิดเห็นของชาวออสเตรเลียคนต่อมานะคะ สาวไทยทำได้ดีมาก ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าออสเตรเลียจะไม่ได้เซตมาแม้แต่เซตเดียว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นทีม B ผสมกับทีม A ของทีมชาติไทยนะ และที่สำคัญ ออสเตรเลียควรเรียนรู้ข้อผิดพลาดของทีมเราให้มากๆ ไม่ใช่ไปจับผิดข้อผิดพลาดของประเทศไทย การที่ประเทศไทยเอาชนะทีมเราไป สามต่อศูนย์ เซต มันก็สมควรแล้ว ขอให้เราจงอย่ายอมแพ้ จงมีกำลังใจและก้าวเดินต่อไป ชาวออสเตรเลียท่านต่อมาก็ได้มาเปรียบเทียบว่า แน่นอนว่าอันดับโลกคือสิ่งสำคัญ ซึ่งมันแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทีมไทยอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของโลก ส่วนออสเตรเลียนั้นอยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด ยินดีกับทีมชาติไทยด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะก็ได้มากล่าวว่า ผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาด ไม่แปลกใจเลย เพราะทีมชาติไทยอยู่อันดับต้นๆของเอเชียอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างพวกเขาเสมอ พวกเขาทั้งหมดเป็นทีมที่น่าอัศจรรย์แล้ว ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมสาวไทยของเราว่า ว้าว วอลเลย์บอลไทยนั้นสุดยอดจริงๆ ฉันหวังว่าพวกคุณจะทำได้ดีในรายการชิงแชมป์โลก ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวให้กำลังใจทีมชาติออสเตรเลียว่า ในเซตที่สองพวกเธอสู้ได้ดี ฉันคิดว่าสักวันหนึ่งทีมชาติออสเตรเลียจะนิยมกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เป็นแมตช์ที่ยากสำหรับออสเตรเลียไม่น้อย พวกเธอต่อสู้ได้ดีแล้วกับทีมที่เป็นตัวเต็งในรายการนี้ และฉันหวังว่าสาวออสซี่ของเราจะชนะการแข่งขันมากขึ้นนะ สู้ต่อไป ชาวออสเตรเลียท่านต่อมาก็ได้มากล่าวไปว่า ฉันดูทีมไทยแล้ว พวกเขาไม่ได้สูงมากนัก แต่พวกเขามีเทคนิคที่ดี และที่สำคัญก็คือ พวกเขามีบรรยากาศที่ดีในทีม และมีความสามัคคีกันอย่างมาก เช่นเดียวกับชาวออสเตรเลียท่านต่อมาก็ได้มากล่าวว่า ร่างกายของนักวอลเลย์บอลไทยไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่เทคนิคของเกม และทักษะส่วนตัวที่ทำให้พวกเขาเอาชนะทีมชาติออสเตรเลียไปได้ ความคิดเห็นชาวออสเตรเลียท่านต่อมา ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มากล่าวว่า ฉันคิดว่าทีมออสเตรเลียควรมีรูปแบบการโจมตีที่ดีกว่านี้ โดยในเกมนี้แม้ว่าทีมไทยจะเอาชนะเราไปได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขายังเล่นกันไม่ค่อยลงตัวมากนัก และยังมีความผิดพลาดเกิดขึ้น หรืออาจเป็นเพราะว่าพวกเขากำลังซ่อนกลยุทธ์ไว้ในรายการชิงแชมป์โลกก็ได้ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของชาวออสเตรเลียที่ค่อนข้างหายากและมีน้อยมากนะคะ ซึ่งมุมมองของพวกเขาต่อเกมนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นการให้กำลังใจทีมของพวกเขาเองนะคะ และก็มีชื่นชมทีมสาวไทยของเราบ้าง ซึ่งแอดมองว่าในเกมนี้สาวไทยของเรามีการเล่นที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นพอสมควร ก็ต้องรีบแก้ไขกันต่อไปค่ะ เนื่องจากโปรแกรมต่อไปของสาวไทยเจอทีมไต้หวัน หรือไชนีสไทเป ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ ก็ถือว่างานค่อนข้างหนักเหมือนกันสำหรับเกมที่จะถึงนี้ แต่ก็ยังดีที่ทีมไทยของเราได้พักหนึ่งวัน ทำให้มีเวลาแก้ไขข้อบกพร่องของทีม และศึกษาวิธีการเล่นของทีมคู่แข่งได้มากขึ้น หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ